คุณคิดว่าเทคโนโลยี จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น จริงๆเหรอ หรือว่าจริงๆแล้ว มันเป็นแค่ข้ออ้าง ของการติดมือถือ ติดที่ไหนอ่ะ ก็ผมทำงานอยู่เนี่ยไงครับ ถ้าคุณทำงานได้ทุกๆที่ ทุกๆเวลา จะไปเดินเล่น แล้วทำงานไปด้วย ที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ อ่ะแบบนี้ก็เกินไป แล้วถ้าผมจะบอกว่า วิดีโอทั้งหมด ที่คุณกำลังดูอยู่นี้ ตัดต่อด้วยโทรศัพท์มือถือล่ะ คุณคิดว่า เทคโนโลยีมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นหรือยัง แอป kinemaster ทำได้มากกว่าการตัดต่อวิดีโอ แล้วทำอะไรได้บ้าง ทำ motion graphic ภาพเคลื่อนไหว ทำ Special Effect ย้อมสีวิดีโอ Export วิดีโอได้ถึง โฟร์ เค และฟรี สติ๊กเกอร์เคลื่อนไหว Transition Green Screen เสียงเพลง และเอฟเฟกต์มากมาย โหลดเลยรออะไร